บันทึก EPOPARIS วันที่ เจ็ดสิบ มองการไกล กล้าวางแผน ทำตามแผน ปรับเปลี่ยนแผนเมื่อจำเป็น อีกประมาณ สาม เดือนเศษๆน้องนัทจะเดินทางกลับจากอเมริกา ผมคิดไว้แล้วเรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า กรณีที่น้องนัทกลับมายังไงยังไงช่วงเดือนมิถุนายน น่าจะยังให้มีการกักตัว สิบสี่ วันอยู่ เพื่อเป็นมาตรการของรัฐสำหรับคนที่เดินทางจากต่างประเทศที่มีความเสี่ยง การกักตัวผมมองเป็นสองกรณี หนึ่ง กักตัวในที่ที่รัฐกำหนดให้ ซึ่งกรณีนี้จะเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ว่าน้องนัทจะติดเชื้อหรือไม่ก็ตาม ซึ่งมีสองกรณีคือ กรณีที่หนึ่ง หากกักตัว สิบสี่ วันครบแล้ว ปรากฏว่าติดเชื้อ ก็ต้องรักษากันต่อตามที่รัฐกำหนดให้ กรณีนี้ค่อยว่ากัน กรณีที่สอง หากกักตัว สิบสี่ วันครบแล้ว ไม่ติดเชื้อก็กลับบ้าน สอง กักตัวที่บ้าน เราไม่รู้ว่าหลังจากน้องนัทกักตัวครบ สิบสี่ วันแล้ว ตรวจแล้วไม่ติดเชื้อ แต่เชื้ออาจจะฟักตัวเกิน สิบสี่ วันหรือไม่ หากมีอาการติดเชื้อหลังจากกักตัว สิบสี่ วันแล้ว เราไม่ทำการกักตัวน้องนัทต่อที่บ้าน อาจติดต่อกับคนในบ้านได้ เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน นี่คือที่ผมคิดไว้และวางแผนต่อก็คือ ผมจะไปรับลูกคนเดียวที่สนามบิน มาพักที่บ้านพัก และจะจัดห้องพักและสิ่งอำนวยความสะดวกให้ ให้ครบเลย นั่นคือผมจะดูแลลูกเองอย่างน้อย สิบสี่ วัน หลังจากกักตัว สิบสี่ วันแล้ว หรือหลังจากได้กลับมาบ้านแล้ว ก่อนที่จะกลับไปที่อุบลและไปเจอแม่ เจอน้องนาย เจอตาสาร เจอยายตุ่น ยายทวดและลุงตู่ พูดง่ายๆก็คือเพื่อความปลอดภัยต้องกักตัวต่ออีก สิบสี่ วันกับพ่อนั่นเอง และผมเองก็ต้องกักตัวเองเป็นเวลา สิบสี่ วันเช่นกัน ในช่วงนั้นเพราะใกล้ชิดกับลูกตั้งแต่ไปรับที่สนามบิน ผมเริ่มคิดและวางแผนกิจวัตรประจำวัน สิบสี่ วันที่ผมจะได้อยู่กับลูกแล้วว่าจะทำอะไรบ้าง คิดไปก็สนุกดีครับ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด และน่าจดจำที่สุดอีกช่วงหนึ่งของชีวิตเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะซับซ้อนแค่ไหน คุณต้องคิดให้จบ เท่าที่จะคิดได้ มองการไกล กล้าวางแผน ทำตามแผน ปรับเปลี่ยนแผนเมื่อจำเป็น เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณควบคุมได้ โอเคปะ?